ในระดับชั้นม.1 เนื้อหาที่จะสอนในวันนี้คือเป็นเรื่องของ จำนวนและตัวเลขในระดับชั้นของม.1 นะฮะตอนนี้ในเรื่องของจำนวนและตัวเลขเนี่ย ดูนะฮะในเรื่องของจำนวน และ ตัวเลข โอเคนะครับในเรื่องของจำนวนและตัวเลขเนี่ย เราจะพูดถึงในเรื่องของ จำนวนมันมีอยู่ระบบของมันอยู่3กรณีนะที่เราจะพูดถึงก็คือ 1 ในระบบของตัวเลขโรมัน นะฮะระบบตัวเลข โรมัน แล้ว2ระบบตัวเลขนะระบบตัวเลขฮินดูฮาราบิก ฮินดูฮาราบิก นะครับ และประการที่3ก็คือระบบของตัวเลขไทยที่เราเขียนกันนะระบบของตัวเลขไทย ตัวเลขไทย แต่ในเรื่องของระบบตัวเลขที่เป็นสากลเข้าใจคำว่าสากลนะ ในระบบตัวเลขที่เป็นสากลเนี่ยเขาจะพูดถึง2ตัวนี้ก็คือระบบตัวเลขที่เป็นตัวเลขโรมันกับตัวเลขฮินดูอะไรครับฮินดูฮาราบิกที่ใน ต่างประเทศเขาใช้กันทั่วโลกหมดถูกไหมฮะตอนนี้เรามาพูดถึงตรงนี้ก่อนในระบบของตัวเลขฮินดูฮาราบิกเนี่ย มันจะมีอยู่ตรงนี้ นะครับเธอดูตรงนี้ระบบตัวเลขนะครับกับระบบตัวเลขฮินดูฮาราบิก ฮินดูฮาราบิก นะครับในของระบบตัวเลขฮินดูฮาราบิกเนี่ย เมื่อมันไปเทียบกับระบบของตัวเลขโรอะไรครับโรมันเข้าใจนะเทียบกับตัวเลขระบบโรมัน เทียบกับตัวเลข ระบบโรมัน นะครับเทียบกับตัวเลขระบบโรมันเนี่ย เราจะเทียบได้อย่างนี้ถ้าดูตรงนี้ หนึ่ง เราต้องมาทำความรู้จักก่อนว่าไอ้ระบบตัวเลขโรมันน่ะมันเขียนในรูปของสัญลักษณ์ได้อย่างไร เข้าใจนะสัญลักษณ์ในของระบบตัวเลขโรมันดูครับ สัญลักษณ์ ระบบ ตัวเลข สัญลักษณ์ว่าระบบตัวเลขโรมัน มันจะมีอยู่7ตัวนะมีอยู่7ตัว เข้าใจไหมฮะมันมีอยู่7ตัว ใน7ตัวนี้เขาใช้ในรูปของสัญลักษณ์ที่เป็นภาษาอังกฤษเข้าใจไหมในระบบตัวเลขโรมันจะมีอยู่ทั้งหมด7ตัวมันเริ่มจากตรงนี้ มันเริ่มจาก I แล้วก็ V นะครับแล้วก็ X แล้วก็ L แล้วก็ C แล้วก็ D แล้วก็ M มันใช้กันแค่7ตัวเท่านั้นในเรื่องของระบบตัวเลขโรมันถูกไหมตอนนี้ในระบบของตัวเลขโรมันใน7ตัวก็คือ I V X L C D M เมื่อไปเทียบกับระบบตัวเลขในระบบฮินดูอะไรครับฮินดูฮาราบิกเพราะนั้น X โทษ I ตัวเนี้ย ถ้าเทียบในระบบของตัวเลขฮินดูฮาราบิก เข้าใจนะฮะมันก็จะมีค่าเท่ากับ 1นี่คือตัวเลขที่เป็นฮินดูฮาราบิกแต่ถ้าเปรียบเทียบเป็นตัวเลขไทยมันก็จะเขียนอย่างนี้ตัวเลขไทยถูกไหมครับ ตอนนี้ตัวเลข V ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตัวเลขโรอะไรครับโรมันมันจะมีค่าในระบบของตัวเลขฮินดูฮาอะไรครับฮาราบิกตัวนี้จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับเคยเรียนไหม ไม่เคยนะมันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ5ถ้าพูดถึงตัวเลขไทยเราก็เขียนเลข5นี่ ถูกไหมครับ ตอนนี้ ในสัญลักษณ์ของตัวเลขฮินดูฮาราบิกตัว x เมื่อไปเทียบกับตัวเลขในระบบฮินดูฮาราบิกมันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ
10
10และ L ล่ะครับ
50
50แล้ว C ล่ะครับ
100
C คือ100แล้ว D ล่ะครับ
500
500แล้ว M ล่ะครับ
1,000
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เธอจะต้องตัวเลขไทยเราก็เขียนอย่างนี้1 10แล้วก็อะไรครับ5อะไรครับ
50
50แล้วก็
100
100แล้วก็
500
500แล้วก็
1,000
1,000 แต่ ตัวเลขไทยเขาจะไม่ค่อยใช้กัน เขาจะใช้กันแค่ฮินดูฮาราบิกโทษตัวเลขโรมันกับ ฮินดูฮาราบิกเข้าใจนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เธอจะต้องจำให้ได้ก็หมายความว่า สัญลักษณ์ของตัวเลขฮินดูฮาราบิกทั้งหมดกี่ตัวครับ
10
7ตัวนักเรียนต้องจำให้ได้ว่า เมื่อไปเทียบกับระบบตัวเลขในฮินดูฮาอะไรครับฮาราบิกมันมีค่าเป็นเท่าไหร่ เข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้น เมื่อเธอจำตรงนี้ได้เราก็สามารถเขียนจำนวนตัวเลขที่อยู่ในรูปของระบบตัวเลขโรอะไรครับโรมันให้เป็นระบบตัวเลขฮินดูฮาราบิกแล้วเปลี่ยนจากตัวเลขในระบบฮินดูฮาราบิกเข้าใจนะฮะเป็นตัวเลขโรอะไรครับโรมันเข้าใจหรือยัง เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างอย่างเช่นดู อย่างเช่นถ้าเราจะเขียนว่า I I I เมื่อเทียบกับตัวเลขฮินดูฮาราบิกถูกไหมครับ มันจะมีค่าเท่าไหร่ครับ
สาม
3หมายความว่า I ตัวนี้ก็คือ1แล้วไปบวกกับอะไรครับ
หนึ่ง
1แล้วบวกกับอะไรครับ
หนึ่ง
มันก็จะมีค่าเป็น
สาม
3นั่นคือการเขียนตัวเลขฮินดูฮาราบิกโทษการเขียนตัวเลขโรมันมาเป็นตัวเลขฮินดูฮาราบิกเข้าใจหรือยัง อ้าวยกต่ออีกประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งถ้าครูเขียนอย่างนี้ V I I ตัวนี้จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ
วีห้า
V มีค่าเป็นเท่าไหร่
7 7ครับ
V มีค่าเป็นเท่าไหร่5 I มีค่าเป็นเท่าไหร่
1
หนึ่ง
1แล้ว I อีกตัวมีค่าเป็นเท่าไหร่
หนึ่ง
1เพราะฉะนั้น VII จึงมีค่าในระบบของตัวเลขฮินดูฮาราบิกเท่ากับ
เจ็ด
7
7เพราะนั้นก็เกิดจาก5บวก
สอง
เขาจะไม่เขียนบวก2นะฮะ เข้าใจไหมเขาจะไม่เขียนบวก2เขาจะเขียนตามสัญลักษณ์ของตัวเลขฮินดูฮาราบิกอย่างเช่นในระบบตัวเลขโรมัน I มีค่าเป็นเท่าไหร่เป็น1ใช่ไหม I ตัวนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่อีกเป็น1เข้าใจไหมฮะเพราะนั้นจับบวกกันแล้วมันก็ได้เท่ากับ7นี่คือการเขียนตัวเลขฮินดูฮาราบิกเป็นตัวเลขโรอะไรครับโทษ
มัน
จากโรมันเป็น
ดูอะไร
จากโรมันเป็นฮินดูฮาราบิกโอเคไหมอ้าวครูเขียนอีกประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งครูยกตัวอย่างนี้ ถ้าเขียนว่า x แล้วก็ x แล้วก็ v แล้วก็ i ถามว่าในระบบตัวเลขโรมันนี้มีค่าเท่าไหร่ครับในระบบตัวเลขฮินดูฮาราบิก
20
เธอก็ไปดู x มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ
มีค่าเป็น 10ครับ
ยี่
x มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ
สิบ
10 x ตัวนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่อีก
10
สิบ
ก็10บวก10แล้วก็บวกอะไรครับ v มีค่าเป็นเท่าไหร่
ห้า
5แล้ว i มีค่าเป็นเท่าไหร่
หนึ่ง
1เพราะนั้นรวมกันแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ
26
26
26เข้าใจหรือยังเข้าใจแล้วนะ ได้26เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเลข โรมันเป็นระบบตัวเลขฮินดูฮาราบิกได้จะเขียนได้ก็ต่อเมื่อเธอต้องจำค่าของมันให้ได้ เข้าใจไหมครับต้องจำค่าของมันให้ได้อ้าวอีกสักตัวอย่างหนึ่ง ถ้าเขียนว่า D แล้วก็ L แล้วก็ V แล้วก็ I ถามว่าตัวเลขนี้มีค่าเท่าไหร่ครับในระบบตัวเลขโรมันเมื่อเปลี่ยนเป็นตัวเลขฮินดูฮาราบิกถามว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ เธอก็ไปดูสิครับ D
ดี
มีค่าเป็นเท่าไหร่ในระบบตัวเลขฮินดูฮาราบิก
ครับ
500 เธอก็เขียนไป5อะไรครับ
500
500 บวกกับ
50ครับ
L มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ
50
50 บวกกับ
5
V มีค่าเป็น 5 บวกกับ I มีค่าเป็น
1
1 เข้าใจหรือยัง เข้าใจหรือยัง
แล้วครับ
I มีค่าเป็น 1 เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ
556
56
556 เข้าใจหรือยัง
แล้วครับ
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราสามารถเขียนตัวเลขในระบบโรมันเป็นระบบตัวเลขฮินดูฮาราบิกได้ไหม
ได้ครับ
ได้แล้ว เข้าใจหรือยังอ้าว
ดวงอาทิตย์สาดส่องแสงจ้า ยานากาวาส่องปัญญาทั่วไทย สร้างเยาวชนให้เป็นคนพันธุ์ใหม่